โอ้ยเมื่อยพี่น้องสวัสดีครับพี่น้องหนุ่มไทยครับผม ปลูกบักแตงโมครับมื้อนี้พี่น้อง อยากบอก ก้มเงยก้มเงยอยากบอกพี่น้อง จังแน่อยู่ ฮ้อนพร้อม หนาวหนาวเลยพี่น้องเอ้ยอยากบอก <laughs> พี่น้อง ตามบักแตงโมมานี่ ใครอยู่คนหลาย ใครอยู่คนหลายยังวะ เสร็จจากดำบักแตงโมประมาณ100 ไร่นี่แหละพี่น้อง เดี๋ยว ไปต่อ ปลาบักเขือเทศครับช่วงบ่ายบ่บ่ายหรอกครับจังหน่อย ตอนนี้ก็7 โมงครับ7 โมง8 โมง8 โมงน่าสิแล้ว ก็ไปต่อพี่น้อง จังแน่อยู่ เต้นที่30พี่น้อง ยาวไปพุ่นน่ะ เป็นไรไปแล้วพี่น้อง โค้งหนึ่ง เฮ้ย เอาเป็นดาวเอาเป็นดาว เอ็นดาว เอ็นดาวมันเอ็นดาว โลโล
โอ้เมื่อยหลายเมื่อยหลาย
แล้ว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 
โอ้ยเมื่อย ปลูกเมล่อนเมื่อย
เมล่อนทั้งแตงโมเนี่ย เมล่อนวะ ทั้งอยากบอกทั้งเมื่อย ครบแล้วครบแล้วแล้วป่ะ
แต่ว่ามันยังบ่แล้วมันฉีดแล้วต้องมาเขียวเลย
ไปได้ครับไปได้ครับ
ฮ้อนครับฮ้อนฮ้อ
สบายดีครับผม
ไปได้ครับไปได้ครับโอ้
นฮ้อน ฮ้อนครับฮ้อนฮ้อน
ฮอนฮอนฮอน
นี่เราของครับ
แม่นแตงโมให้เมลอนครับพ่อหน้านี่
เมลอนครับเมลอนครับ
เมลอนเมลอน
นี่จากดำหน้ากับพ่อดำเมลอนนี่นะครับ
นี่จากดำนามาบ่ดำเมลอนคักอยู่ เอาเสร็จสมบูรณ์มื้อนี้พี่น้อง
เอ้ยปลูกข้างๆนี่พอดีอยู่นี่
เอาตัวนี้คือต้นใหญ่เถอะ
ของเขาปลูกก่อนได้สักคุณไหม
อ๋อ มันเหลือมาปลูกนี่บัดเด้
มันอันนั้นแล้วเอามาปลูก
ต้นใหญ่แล้วต้นใหญ่แล้ว
เดี๋ยวได้ฝากคุณจนเด็กเก็บไปตัวนี้
เมลอนเมลอนพี่น้องเมลอน
ฝากทางคุณจะได้เก็บเหรอ
อีกฝั่งหนึ่งจะได้เก็บแล้ว อันนี้บ่อันแปลงของลูกเรา
ครับนี่แหละครับ ส่วนก็มะเขือดำที่ข้างบน กับมะเขือในบ้านก็มะเขือเทศส่วนหนึ่งอยู่
แม่ไปถ่ายเอาเครื่องมันฟังนั่น
เดี๋ยวไปไทยฟังนั่นอยู่ จ้า
โม่ก็ยังเป็นแล้ว
แล้วล่ะพี่น้องแล้ว
เข้าไปในเข้าไปในมาเพิ่ง
ไปเบิ่งดู
ปลูกได้2 อาทิตย์แล้วนี่เอามาหน่อย
โอ้นี่บ่ต้นเมลอนน่ะ
เมลอน
จัง พี่น้องนี่เพิ่นใหญ่แล้วจักอาทิตย์แล้วเนี่ย
2 อาทิตย์ครับ
2 อาทิตย์2 อาทิตย์ใหญ่ปะเนี่ยอยากบอก ขั้นตอนต่อไปเฮ็ดหยังวะเนี่ย
เคลียร์
ฉีกเครือ
ประมาณนี้สิ ให้มันบางทางนะ
เอาเครือมันออกไปทางไหนเอาให้มันหันไปหากัน อ๋อ
อันนี้ก็มาตัวนี้ให้ทางครับ
อันนี้หันออก งานต่อไปคือ ฉีกเครือ หันเครือนะพี่น้องหันเครือออกให้มันเป็นแนวทาง เนี่ย
อันนี้ก็มาทางนี้ครับ
น้องเพิ่นเฮ็ดนี่ประมาณนี้ งานต่อไปออกดอกแล้วได้พี่น้องเนี่ย2 อาทิตย์ออกดอกไหมเงืดบ่2 อาทิตย์ออกดอกนี่ <laughs> จักหน่อยก็เก็บอีกได้เนี่ย ไม่ร่อนไหม
ไปกินข้าวอีห้อง
เอาพี่น้องไปมาเนี่ยกินข้าวเฮา ปลามะเขือเทศพุ่นละ
เรียบร้อย
<laughs> อู้จักหลังเนี่ย
36
36 หลัง บ่หน่อยเด้พี่น้อง อันซุ่มหลังคาอหย่างนี้เดี๋ยวมาเฮ็ดนำเพิ่นอยู่บ่
บ่ได้มากครับ
อ๋อ
มีแต่เพื่อนมากครับ
ว่าชุดอ้ายเพิ่นเฮ็ดไว้ติ
ครับ หลังคานี่ มีแต่มาคุ้มลมขาวแล้ว
อ๋อมาคุม
เพื่อน
เนี่ยพี่น้องลูกมัน เนี่ยแม่รอน หวานขนาดนี้เนี่ย
มาไม่แล้วแต่มาจะให้น้ำโคกสิ
ไปนี่ละทีมงานปลูกเมล่อนครับวันนี้ โอ้ยวัดเพนเอา ไปบอกอยู่ เอาคลิปนี้ก็
เอาเจ็บนี่
ซ้ำนี่ละก่อนพี่น้อง หนุ่มไทก็ลาไปซ้ำนี่ละครับเอาไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะครับเนาะ สวัสดีครับผม